ในแบบจะเป็นดอกชบาค่ะนะคะ ก็คือขนาด ก็จะ ไม่ก็เกือบเท่าฝ่ามือค่ะนะคะ ก็คือในแบบก็จะได้ประมาณนี้ก็3ดอกค่ะนะคะ ก็สามารถจัดจำนวนดอกได้ตามต้องการ นะคะ แบบนี้ นะคะ การก็จะวางประมาณนี้วางตำแหน่ง3ดอกแล้วก็ดอกที่3ก็จะใส่ตรงนี้นะคะ ก็สามารถ หรือว่าจะเป็น2ดอกก็ได้แล้วแต่เราชอบนะคะ หรือว่าจะวาง เดี๋ยวกันดูก่อนว่า จะวางแบบไหน นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการถักดอกชบากันค่ะ วิธีถักดอกชบาค่ะ ต้องขอบคุณต้นฉบับนะคะจาก ช่องของคุณย่านพมาศสามารถไปติดตามได้นะคะ การติด ชื่อของช่องไว้ที่หน้าจอนะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ การดัดแปลงแพทเทิร์นมานะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีกันนะคะไปก่อนนะคะ8โซ่1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ พอได้8โซ่เรามาคล้องที่โซ่แรกค่ะ เพื่อที่จะทำวงกลมนะคะ ก็ให้ไหมมาแบบนี้ ค่ะ แล้วก็สาว แบบนี้นะคะ จะได้วงกลมมา1วงแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เราก็ถักนะคะ เดี๋ยวการจะควักธรรมดาตรงนี้ไปหลักหนึ่งนะคะ เป็น1 2 3 อันนี้จะได้มาหลักแรกนะคะ เราจะถักทั้งรอบรวมหลักนี้ด้วยจะเป็นทั้งหมด 20 หลักนะคะ อันนี้หลักที่1 แล้วก็หลักที่2 ก็จะเป็น พอ1คอนะคะ ถักไปให้ครบทั้งหมด 20 หลักค่ะนะคะ จนเต็มวงกลมนี้เลยนะคะ ถักไปให้ได้ 20 ค่ะ ก็เชื่อมหลักเขาติดกันโดยที่ โซ่ที่3นะคะ หลักแรกตรงนี้ ค่ะ เราก็ ทำให้เขาติดกันค่ะ ก็จะได้วงกลมแบบนี้ อันนี้เหมือนเกสรของดอกเขานะคะ แล้วทีนี้เราจะมาเริ่มกลีบค่ะ จะมาเริ่มกลีบดอก อันนี้คือเกสร ต่อไปจะมาเริ่มกลีบดอกนะคะ ขั้นแรกหลักที่1 เราลงที่ช่องโซ่ ช่องแรกที่เราเลื่อนห่วงนี่แหละค่ะนะคะ ตรงนี้เป็นวรรคธรรมดา ได้มา1หลัก แล้วก็โซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5ค่ะ ได้โซ่มา5เราข้ามนะคะ3หลักค่ะนับ1 2 3ลงหลักที่4ด้วยควักธรรมดา นะคะเพราะว่าเราทำ20หลักก็5 4 20จะลงตัวพอดีนะคะก็คือแล้วเราก็ถักโซ่ไปอีก1 2 3 4 5 5โซ่แล้วก็ข้ามไป3 1 2 3ลงหลักที่4ค่ะ แล้วก็ควักธรรมดาจะได้มา2ช่องค่ะอันนี้ช่องหนึ่ง2ช่องแล้วก็ทำอีก3นะคะ3 4 5ข้าม3หลัก1 2 3ลงหลักที่4ควักธรรมดา เราจะลงด้วยควักธรรมดานะคะ ได้มา3ช่องค่ะแล้วก็ทำซ้ำ1 2 3 4 5ข้าม3 1 2 3ลงหลักที่4ค่ะ ได้มา4ช่องนะคะก็จะ เหลืออีกช่องหนึ่งเราก็โซ่5 1 2 3 4 5ค่ะก็จะพอดีนะคะตรงนี้1 2 3เขาจะมาลงตัวกับตัวที่เราเริ่มต้นนะคะ หลักที่เราเริ่ม1 2 3ก็หลักนี้เราก็มาเลื่อนห่วงตรงที่เรา ควักธรรมดาหลักแรกตรงนี้นะคะเลื่อนห่วงค่ะพอเลื่อนห่วงเสร็จแล้วเขาก็จะมีทั้งหมด5ช่องที่เราเริ่มต้นนะคะ1 2 3 4 5 5ช่องตรงนี้ก็คือจะเป็นกลีบดอกของชบาทั้งหมด5กลีบ โดยแต่ละกลีบเราจะถักแบบพลิกกลับช่องเนี่ยค่ะทั้งหมด7แถวนะคะเป็น7แถวก็คือถัก7แถวเสร็จแล้วก็มากลีบที่2กลีบที่3 4 5นะคะโดยแต่ละกลีบเราจะถักแบบพลิกกลับ5แถวนะคะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะค่ะมาเริ่มแถวที่1ในกลีบที่1เลยเราเลื่อนห่วงตรงนี้นะคะเลื่อนมา ให้เขาได้ช่องแรกค่ะเลื่อนมาตรงนี้ ค่ะเลื่อนห่วงมาไม่ต้องเลื่อนก็ได้ค่ะแบบนี้ควักธรรมดาเลยนะคะควักธรรมดา เขาก็จะมาอยู่ที่ช่องแรกนะคะอันนี้กลีบที่1เริ่มแถวที่1นะคะโดยที่จะถักโซ่ไป13โซ่แต่ในแบบจะขึ้นโซ่แบบนี้นะคะเดี๋ยวนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ค่ะ ถักโซ่มาให้ได้13โซ่ค่ะ นะคะพอได้13โซ่เทคนิคของการที่การจะเพิ่มมาจากต้นฉบับก็คือ เราไม่ต้องมาลงหลักเกี่ยวตรงนี้นะคะเราจะเกี่ยวเส้นหลังค่ะเส้นหลังตรงเนี้ย ด้านหลังตรงเนี้ยค่ะนะคะตรงนี้เขาริมเขาจะสวยกว่านะคะเดี๋ยวมาดูกันเนาะก็คือตรงนี้จะมี2เส้นนะข้างหน้าแล้วก็จะมีด้านหลัง นะคะจะพลิกจะมี ด้านหลังตรงนี้เราจะเกี่ยวตรงนี้ โดยใน1ห่วงเขาจะมีอยู่3เส้นนะคะ ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลัง ให้เกี่ยวด้านหลังนะคะ ไม่ใช่เส้นนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ พอได้โซ่13แล้วพันหัวเข็ม เราก็นับลงมา1 2มาลงที่ช่องโซ่ที่3นับจากจุดนี้ แล้วก็มาลงหลักนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ดูตรงนี้ ค่ะ ด้านหลังตรงนี้ แล้วก็ เป็นพอ1คอได้หลักที่1ค่ะ ค่ะ ได้มาหลักที่1เนาะ ก็ ให้ดูอีกรอบนะ ก็คือพันหัวเข็มเราจะไม่ลง เราจะไม่เกี่ยวหลักนี้ อันนี้เทคนิคของการให้เกี่ยว เราเลื่อนผ่านแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ ให้มีด้านหน้าแบบนี้2เส้น พอด้านหลังจะมีเส้นเดียวนะคะ ถ้ามองจากตรงนี้ด้านหน้าเขาจะมี2เส้นนะคะ แล้วก็พอ1คอ ตรงนี้สันเขาจะสวยกว่าค่ะ เห็นไหมคะ ขอบเขาจะสวยกว่า ค่ะ แล้วก็ลง แล้วก็ ให้ดูด้านหน้าก็ได้ค่ะ เกี่ยวด้านหน้าแบบนี้2เส้น ค่ะ แล้วก็ด้านหลังเขาจะมีเส้นเดียว ก็ถักนะคะ แล้วก็ไป ตรงนี้ นะคะ ถักแบบนี้ลงไปจนให้เหลือหลักเดียวหลักสุดท้ายนะคะ ลงไปเลย ค่ะถักมาจนถึงหลักสุดท้ายเหลือหลักสุดท้ายจำนวนหลักกันจะได้10นะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับที่เป็นโซ่2ตรงนี้นะคะ ที่ว่าเราเลื่อนมา อันนี้ โซ่13 13 12 ตรงนี้ไม่นับนะเรานับหลักนี้นะคะ ไปจนถึงนี้ได้10หลัก ก็จะเหลือหลักสุดท้ายนะคะ เหลือช่องสุดท้ายตรงนี้ ช่องสุดท้ายเราจะไม่ลงพอ1คอ เราจะลงเป็นครึ่งพอ1คอนะคะ หลักสุดท้ายตอนถักเข้าข้างในตรงนี้จะเป็นครึ่งพอ1คอนะคะ ค่ะ ตรงนี้หลักสุดท้ายนะคะ พันหัวเข็มแบบนี้นะคะ มี3ห่วงในเข็ม เราก็ลอดผ่านทั้ง3เลยค่ะ ค่ะ หลักที่11นะคะ ก็คือ1ถึง10พอ1คอ หลักที่11จะเป็นครึ่งพอ1คอนะคะ เสร็จแล้ว เราก็หัวเข็มมาลงที่ช่องโซ่ตรงนี้ แล้วก็ควักธรรมดา ค่ะ ก็จะจบสำหรับแถวที่1ค่ะนะคะ ก็คือสรุปแถวที่1เราขึ้นโซ่มา13โซ่นะคะ ถัก กลับมาแบบนี้ให้ได้10หลักและหลักที่11ครึ่งพอ1คอ แล้วก็เทคนิคตรงขอบเห็นไหมคะ การจะให้เกี่ยว เส้นหลังนะคะ ให้ริมเขาแบบนี้2เส้น ถ้าทำแบบนี้ริมเขาจะสวยนะคะ ลองทำดูนะ อันนี้คือแถวที่1ค่ะ เดี๋ยวมาต่อไปดูแถวที่2ค่ะ แถวที่2พอเราควักธรรมดาลงช่องตรงนี้ ก่อนที่จะขึ้นแถวที่2ขึ้นแถวใหม่เราจะโซ่2เสมอนะคะ1 2ค่ะ แล้วก็พลิกกลับค่ะ ก็จะเป็นแถวที่2จะอยู่ในส่วนของด้านผิดค่ะ แถวที่1ด้านถูก อันนี้คือด้านผิดค่ะ เราก็ โซ่2เราจะมาลงหลักตรงที่เราครึ่งพอ1คอเราไม่ลงนะคะ เราต้องข้ามมาลงที่เป็นพอ1คอ นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าลงตรงเนี้ยงานเขาจะกระดกเขาจะพองๆตรงริมนะคะอันนี้ให้ข้ามหลักที่เป็นครึ่งพอ1คอให้มาลงหลักพอ1คอนะคะตรงนี้ เป็นแบบนี้ นะคะจะได้มา1แล้วก็ลงไปเลย2นะคะ ตรงนี้ก็จะได้11หลักเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวถักไปจนถึงริมเลย นะคะอันนี้คือส่วนของแถวที่2ค่ะ นะคะแถวที่3จะเป็นในด้านถูกนะคะจากแถวที่2เราพลิกกลับไม่ต้องโซ่ค่ะเราพลิกกลับก่อนแล้วค่อยมาถักโซ่นะคะเพราะว่าอันนี้จะเป็นด้านถูก ถักโซ่เพิ่มมา3โซ่ค่ะพลิกกลับแบบนี้แล้วก็ ให้ ไหมเขาอยู่แบบนี้นะคะ ก็คือ1 2 3 5โซ่ค่ะขออภัย3 4 5ค่ะได้5โซ่ก็ทำเหมือนกันค่ะนับลงมา1 2ลงโซ่ที่3พันหัวเข็มแล้วก็เราก็เกี่ยว2เส้นนะคะคือเกี่ยวด้านหน้าแบบนี้2เส้นด้านหลังจะเป็นเส้นเดียว ก็เทคนิคก็จะเหมือนกับริมตรงนี้นะคะก็ ถ้าโซ่5แบบนี้เราจะได้3หลักนะคะอันนี้หลักที่1แล้วก็หลักที่2ถึงไหนล่ะ ตรงไหนอ่ะ อันนี้หลักที่2 ค่ะ2ค่ะ ก็คือให้จำนวนกลีบเขาต่างระดับกันนะคะแล้วก็หลักที่3ค่ะ แบบนี้ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะที่เราขึ้นโซ่5จะได้3หลัก1 2 3แล้วหลักต่อไปเราก็ลงตามจำนวนช่องตรงนี้เลย นะคะ ค่ะก็คือเราได้3หลักแล้วก็หลักที่4เราก็ลงตรงนี้นะคะก็จะเป็นหลักปกติ ค่ะไปจนถึงให้เหลือหลักสุดท้ายนะคะตรงนี้ แล้วก็มานี่ นะคะเดี๋ยวจนถึงริมเลยนะคะ แถวที่3เราได้14หลักนะหลังจากที่เราเพิ่มตรงนี้มา3นะโซ่5แล้วก็ถักมาจนถึงตรงนี้หลักเนี้ยจะได้14หลักแล้วก็จะมาเจอตรงที่เราโซ่2ไว้ตอนที่ด้านผิดนะพอโซ่2ตรงนี้เราก็พันหัวเข็มเราก็ลงช่องตรงนี้ที่เราโซ่2เนี่ยค่ะ พันหัวเข็มมี3ห่วงในเข็ม แล้วก็เลื่อนผ่านก็คือครึ่งพอ1คอก็คือตัวทีให้ได้แบบนี้นะคะจบจะเป็นแบบนี้เสมอนะคะถ้าจบจากด้านในแล้วเราก็ ควักธรรมดา ค่ะก็จะจบสำหรับแถวที่3ค่ะค่ะแถวที่4ขึ้นแถวใหม่เราจะโซ่2เสมอนะแถวที่4จะเป็นในส่วนของด้านผิดค่ะพลิกกลับค่ะแถวที่4ก็จำไว้ถ้าเป็นขาออกแบบเนี้ยเราไม่ต้องลงที่เป็นครึ่งพอ1คอนะคะเราจะลงหลักเฉพาะที่เป็นพอ1คอค่ะ ตรงนี้เลยนะคะก็ถักไปเลย1 นะคะ2ไปจนถึงริมเลยนะคะ ตรงนี้3ค่ะแถวที่4เราเริ่มถักนะคะตรงนี้ไปจนถึงนี้ได้10เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13แล้วก็จะเหลือ2หลักสุดท้ายนะคะก็คือจะได้ทั้งหมด10 15หลักนะคะ14หลักพอ1คอตรงนี้ แล้วก็หลักที่15เราจะมาลงตรงที่เราโซ่2ค่ะตรงนี้ต้องลงด้วยนะคะเพราะว่าที่จะให้เขา ปลายกลีบตรงนี้เขามีความโค้งมนนะคะเราลงตรงโซ่2ด้วย ตรงนี้แถวที่3เนี่ย แถวที่4เราจะได้ทั้งหมด15ค่ะนะคะจากหลักนี้ไปจนถึงนี้จะได้15หลักค่ะ นะคะสำหรับแถวที่4ค่ะ สำหรับแถวที่5กันก็จะดัดแปลงจากต้นฉบับนะคะก็คือแถวที่5เราพลิกกลับไม่ต้องโซ่นะคะจากแถวที่4พลิกกลับมาแล้วก็ลง แบบนี้นะคะหัวเข็มลงที่ช่องโซ่แรกสาวไหมขึ้นมาด้านหน้าแบบนี้นะคะมี2ห่วงในเข็มแล้วก็1ครั้ง2ครั้งค่ะ คือต้นฉบับเขาจะข้าม1หลักเพื่อที่จะให้โค้งเขา ให้เขา slope สวยนะแต่ว่าของการไม่อยากให้เป็นช่องโหว่กันลงแบบนี้แล้วก็ลงช่องนี้ ช่องที่2เลยค่ะไม่ต้องข้าม นะคะแต่ของการจะใช้หลักวิธีการรวบหลักค่ะก็คือรวบหลักนี้กับหลักนี้ลงด้วยกัน โดยตรงนี้เราถักแค่โซ่2ค่ะแล้วก็รวบ นะคะหลัก นี้ก็จะเป็นหลักเดียวนะคะสองคู่ตรงนี้เราจะนับเป็นหลักเดียวเพราะว่าเรารวบหลักนะคะแล้วเราก็ถักลงไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะอันนี้คือการดัดแปลงมานะสำหรับแถวที่เท่าไหร่แถวที่5ใช่ไหม ค่ะ แถวที่5ก็คือตรงนี้เรารวบหลักแรกค่ะตรงนี้2หลักเข้าด้วยกันนะคะ ตรงนี้เราโซ่2เขาก็จะโค้งมนนะคะตรงนี้ นะแล้วเราก็ถักหลักไปเลยจนถึง เหลือหลัก จนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะ สำหรับ แถวที่5นะคะถักมาจนถึงให้เหลือที่เป็นโซ่ตรงนี้เราจะได้14หลักนะคะโดยที่เรานับหลักแรก2หลักนี้เป็นหลักเดียวนะคะก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ค่ะได้14หลักนะคะพอได้14หลักก็จะมาถึงตรงที่เราโซ่2ตรงนี้เราก็พันหัวเข็มแล้วก็ลงตรงโซ่2ค่ะแล้วก็รวบทั้งหมดเป็นตัว T ค่ะก็คือครึ่งพอ1คอจบแถวด้วย ตรงนี้แล้วก็ควักธรรมดาแบบนี้นะคะ ก็จะจบสำหรับแถวที่5ค่ะก็จะเหลืออีก2แถวสุดท้ายนะคะ ตรงนี้ค่ะแถวที่6นะคะก็คือด้านผิดเนาะแถวที่6ด้านผิด1 2 3 4 5แถวที่6ก็พันหัวเข็มเราก็ข้ามหลักที่เป็นครึ่งพอ1คอมาลงหลักพอ1คอนะคะ ก็ถักไปจน ให้เหลือ4หลักสุดท้ายนะคะก็คือตรงนี้พอดีเนี่ยตรงเนี้ย ค่ะ นะคะ เดี๋ยวถักให้เหลือ4หลักสุดท้าย แถวที่6เราจะได้10หลักนะคะ ก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โดยตรงปลายเนี่ยให้เหลือ4หลักสุดท้าย อันนี้คือหลัก2หลักนี้นับเป็นหลักเดียวนะคะ1 2 3 4เนาะ ก็คือพอเหลือ4หลักสุดท้าย โดยที่เรา2หลักแรกด้านนี้เนี่ยการจะปล่อยลอย ส่วนด้านนี้2หลักรวบเข้าด้วยกันนะคะ ก็พันหัวเข็ม หลักนี้ปลดมี2ห่วงในเข็ม แล้วก็พันหัวเข็มลงหลักนี้อีกครั้งหนึ่ง มี3ห่วงในเข็ม ตรงนี้ปล่อยลอยไว้เลยนะคะ แล้วก็รวบค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคที่การเพิ่มมานะคะ โดยที่เราไม่ต้องข้ามหลักค่ะ ก็คือรวบหลัก แต่ว่าเขาก็จะได้มุม ตรงสันเนี่ย slope เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเรารวบหลักนะคะสำหรับแถวที่6ค่ะ ก็คือสรุปได้11นะคะ ได้11หลักนะคะสำหรับแถวที่6ค่ะ เดี๋ยวมาดูแถวสุดท้ายแถวที่7ค่ะ แถวที่7จากแถวที่6เราไม่ต้องโซ่เราพลิกกลับเลยค่ะ ก็จะอยู่ในส่วนของด้านถูกนะคะ แถวที่7เราก็ได้แบบนี้ หัวเข็มลงที่ช่องโซ่แรกสาวไหมขึ้นมา ลอดผ่าน1ครั้ง2ครั้งค่ะ จะได้หลักแบบนี้ แล้วเราก็รวบหลักนี้กับหลักนี้เข้าด้วยกัน ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องข้ามหลักเขาจะได้ไม่เป็นช่องนะคะ แบบนี้ รวบ รวบก็คือตัว A ค่ะ แล้วก็ลงถักไปจนถึง ตรงที่เป็นโซ่นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด เท่าไหร่ 10 หลักนะคะค่ะแถวที่7จะได้ทั้งหมด10หลักนะคะ หลักที่เรารวบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ เพราะ10เราจะมาเจอที่เป็นโซ่นะคะ โซ่ตรงนี้เราจะพันหัวเข็มแล้วก็ลงครึ่ง พอ1คอเสมอแบบนี้ นะคะพอจบเราก็ควักธรรมดาลงอีกครั้งหนึ่ง ก็จะจบสำหรับกลีบนี้นะคะ ก็จะได้ทั้งหมดนะคะ เราก็เลื่อนจัดระเบียบตรงนี้หน่อยหนึ่งนะคะ จะได้มา1กลีบ ก็คือเราเริ่มจากตรงนี้ทั้งหมด7แถว ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 ค่ะ โดยตรงนี้เห็นไหมคะ จะมีความ ต่างระดับนะคะ จะได้ดูเหมือนธรรมชาตินะคะ สรุปอันนี้ได้กลีบที่1 พอกลีบที่2เราจะมาเริ่มยังไง เราก็เลื่อน เห็นไหมคะ ช่องโซ่ที่2 กลีบที่2เราก็เลื่อนมาข้ามจากช่องนี้มาช่องนี้เลย แล้วก็ควักธรรมดา ก็ทำโซ่ไปอีก13 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะคะการขึ้นให้ดูแค่นี้ก็คือกลีบที่2เราก็กลับมาทำซ้ำเหมือนแถวที่1เลยค่ะนะคะวิธีลงหลักก็เหมือนกันเลยก็คือเห็นไหมคะ สันเขาจะสวยนะคะจะคล้ายๆกับตอนจบเห็นไหมคะอันนี้เป็นเทคนิคก็คือให้เราลงที่หลัก เนี่ยจะมี2ซ้ายขวาให้เราลงหลักเกี่ยวหลักใน ที่เป็นสัน ตรงนี้นะคะ ก็มาลง ตรงนี้ช่อง ตรงนี้ค่ะก็จะจบ สำหรับ ดอกชบาชั้นที่1อันนี้ชั้นที่เห็นเนี่ยเป็น5กลีบเป็นชั้น กลีบชั้นล่างค่ะต่อไปเราจะมาทำกลีบชั้นบนก็จะทำ5ดอกเหมือนกัน แต่วิธีการวางตำแหน่งก็จะสับวาง จากชั้นล่างก็คือกลีบเขาก็จะขึ้นมาตรงนี้นะคะตรงนี้5นะคะมาดูวิธีการวางตำแหน่งกันนะคะ ค่ะมาดูกลีบชั้นบนเราจะเห็นช่องตรงที่เราถัก20วงกลมเป็น20หลักเนี่ยค่ะต้องจะเป็นแต่ละกลีบเราจะข้าม3หลักนะคะตรงนี้1 2 3ให้เรามาลงหลักนี้หลักกลางนะคะตรงกลางนะคะตรงกลีบเขาจะมีที่เราข้าม3หลักตั้งแต่แรกค่ะนะคะ1 2 3ให้เรามาลงตรงกลางนะคะตรงกลางของกลีบเลยนะคะหลักกลาง ตรงนี้นะคะมาดูวิธีกันเนาะก็คือเราเลื่อนพอจบชั้นที่1แบบนี้เราก็เลื่อนห่วง วิธีการเลื่อนการจะมาเริ่มต้นตรงนี้หลักกลางตรงนี้ก็คือ1 2 3หลักที่2ก็เลื่อนห่วงมาเลยนะคะเลื่อนตรงนี้ เราก็หาวิธีเลื่อน เดี๋ยวนะ ก็เลื่อนตรงนี้มา หลักที่เป็น พอ1คอตรงนี้ ค่ะ เลื่อนมา1ครั้ง ค่ะแล้วก็เลื่อนมาหลักแรก ตรงนี้ นะคะเลื่อนคือเลื่อนมาให้ถึงหลักกลางค่ะ ค่ะเลื่อน2ครั้งครั้งที่3ก็จะมาเจอกับหลักตรงกลางตรงนี้ ก็สาวใหม่มาตรงนี้เราไม่ต้องเลื่อนนะคะเราเป็นควักธรรมดาเลยก็เป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้ สำหรับ ชั้นที่2ก็คือเราเลื่อนห่วงจากกลีบที่เราจบตรงนี้แล้วก็เลื่อนมาไว้ตรงนี้นะคะจะได้หลักตรงกลางตรงนี้เสร็จแล้วก็โซ่5ค่ะ ค่ะ ก็คือ1 2 3 4 5โซ่5นะคะแล้วก็มาลงตรงไหนต่อก็กลีบที่2ก็ตรงกลางเลยค่ะก็คือตรงที่เราข้าม3หลัก1 2 3ลงตรงกลางตรงนี้ ค่ะแล้วก็ควักธรรมดา ก็จะได้มาช่องหนึ่งตรงเนี้ยช่องในนะคะกลีบข้างในก็จะได้มาช่องหนึ่งเราก็จะทำให้ครบ5เลยค่ะ1แล้วก็1 2 3 4 5ก็เรามาลงตรงกลางของกลีบถัดไปก็คือกลีบนี้ ก็ ค่ะ ตรงกลางหลักกลางหลักที่3ตรงนี้ ค่ะแล้วก็ทำซ้ำแบบนี้จนครบ5ช่องเลยค่ะ3มาถักกลีบในแล้วก็เหมือนคล้ายๆกับกลีบนอกเลยแล้วเลื่อนห่วงมาที่ช่องแรกกลีบแรกนะคะ เลื่อนห่วงมาแบบนี้ไม่ต้องเลื่อนค่ะเป็นควักธรรมดาไปเลยโทษที นะคะแบบนี้ควักธรรมดาแล้วก็โซ่ไป9ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ค่ะอันนี้ด้านในโซ่9แต่ด้านนอกที่เราเริ่มต้นตรงนี้จะเป็นโซ่13นะคะหรือจำนวนโซ่ก็สามารถปรับได้ตามขนาดความใหญ่ของดอกตามที่เราต้องการนะคะในนี้9แล้วเราก็พันหัวเข็มแล้วก็จะทำซ้ำเหมือนกันเลยก็ข้าม2 1 2ลง เกี่ยวตรงนี้ให้ได้2เส้นเลยนะคะ นี่มันจะมีเส้นหลัง นะคะริมตรงนี้เขาจะสวยกว่านะคะก็ถักไป1นะคะจนถึง ให้เหลือหลักสุดท้ายเลย2อันนี้จะเป็นแถวที่1สำหรับกลีบในนะคะก็วิธีการถักเหมือนกันเลยนะคะ จำนวนดอกเสร็จเรียบร้อยนะคะชั้นบนก็5กลีบค่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆอันนี้การไม่ได้รีดนะก็คือถักเป็นตัวอย่างเฉยๆก็ใหญ่มากเท่ากับใหญ่กว่าฝ่ามือ นะคะหรือว่าใครจะเก็บริมด้วยควักธรรมดาก็ได้นะคะแต่สำหรับการกันว่าขอบเขาสวยอยู่แล้วก็ดูธรรมชาติดีนะคะ ก็ อันนี้ไม่ได้รีดก็คือก็ยังดูสวยเลยนะคะเราก็ทำให้ครบจำนวนดอกตามที่เราต้องการค่ะ ส่วนสอยดอกติดกันนะคะก็คือจะใช้เข็มเย็บผ้าเนาะ เข็มมือนะคะสอยมือค่ะ ก็คือ นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะเข็มนี้ก็คือตัวนี้สอยเสร็จแล้วก็แล้วแต่เราจะ จัดตำแหน่งเลยนะคะว่าตรงนี้เราจะสอยหรือว่า จะปล่อยนะคะด้านบนด้านล่างนะคะก็คือแล้วแต่เราจัดเลยนะคะเดี๋ยวของการจะสอย แบบง่ายๆเลยนะคะก็แล้วแต่ถนัดนะคะไม่ได้เก่งเรื่องสอยก็คือ ได้มาแบบนี้ ด้านล่างนะคะสอยจากด้านล่างขึ้นมาแล้วก็ เราก็ซ่อนพยายามซ่อนได้นะคะ ค่ะสอยแบบง่ายๆเลยนะคะ คือจะสอยตรงกลางก่อนแล้วก็ตามด้วยริมนะคะ ยึดหลักด้านตรงกลางก่อน ค่ะการจะสอยขึ้นมาแบบนี้เลย ด้านโชว์ก็พยายามซ่อนได้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะติดกัน ค่ะมีเพิ่มเทคนิคให้เวลาเราสอยดอกนะคะก็คือ ด้านล่างเนี่ยเราก็ล็อกกลีบเขาไว้เลยนะคะล็อกติดกันเลยสอยนะคะวิธีสอยใช้เข็มมือสอยนะคะแต่ กลีบเล็กด้านบนเนี่ยแนะนำว่า3กลีบ1 2 3บนให้เราล็อกปลายไว้นะคะส่วน กลีบล่างให้ปล่อยไว้ เขาจะดูไม่ทื่อมากจะดูแบบมีชีวิตชีวาแต่ถ้าเราไม่ล็อกด้านบนตรงนี้1 2 3เวลาเราใส่จริง กลีบตรงนี้เขาจะพับลงจะไม่สวยนะคะก็แนะนำว่ายึดตรงนี้ล็อก1 2 3ปลายกลีบไว้แล้วก็ด้านล่างปล่อยไว้นะคะเขาจะได้ดูเหมือนแบบธรรมชาตินะคะส่วนตรงนี้กลีบนี้การล็อกไว้ ทั้งหมดนะคะก็แล้วแต่เราเลือกนะคะว่าเราชอบแบบไหนแต่ในแบบชอบแบบเนี้ย นะคะใส่แล้วมันเหมือนแบบ ธรรมชาตินะคะ ก็ลอง จัดตำแหน่งดูนะคะก็เสร็จเรียบร้อยขอบคุณที่ติดตามติดชมเดี๋ยวมาเจอกันวิดีโอหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ